บทที่ 9 ทางลัดในการมีบุตร นางต้องการจะให้ขันทีน้อยช่วยสอนวิธีในการทำให้พญามังกรตื่นตัวอย่างรวดเร็วเจ้าอู่เจียงมีสีหน้าตะลึงงันเมื่อได้ยินเช่นนั้นในขณะที่จ้องมองหญิงสาวผู้เขินอายเขานึกย้อนถึงภาพความสัมพันธ์ใกล้ชิดเมื่อคืนขันทีหนุ่มจึงแสดงสีหน้าแปลกประหลาดออกมาโดยไม่รู้ตัว นางคงอยากหาวิธีตั้งครรภ์โดยเร็วที่สุดก็ถ้าทำมากพอเดี๋ยวก็ท้องเองนั่นแหละเจ้าอู่เจียงถูนิ้วเมื่อฉากความทรงจำปรากฏขึ้นในห้วงความคิดนับไม่ถ้วนหลังจากนั้นชายหนุ่มก็กล่าวด้วยสีหน้าเข้มขรึม นับว่าพระสนมมาถามได้ถูกคนแล้วพยาคำเมื่อหลิวเหมยได้ยินเช่นนี้ดวงตาของนางก็เปล่งประกายระยิบระยับ พูดด้วยความคาดหวังในตัวของเจ้าอู่เจียงอย่างยิ่ง ข้าได้ยินมาว่าที่ฝ่าบาทสามารถกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งก็เป็นเพราะขันทีเจ้ามีฝีมือด้านการแพทย์เก่งกาจยิ่งกว่าหมอหลวงเสียอีก ดังนั้นได้โปรดชี้แนะข้าด้วย เจ้าอู่เจียงจ้องมองพระสนมด้วยสายตาจริงใจอย่างแรกที่สำคัญคือท่วงท่าพยาคะท่วงท่าอย่างนั้นหรือ หนึ่งท่วงท่าหนึ่งการเคลื่อนไหวหนึ่งความรู้สึก เจ้าอู่เจียงมีดวงตาเป็นประกายระยิบระยับสีหน้าจริงจังขันทีหนุ่มลุกขึ้นยืนเอามือไขว้หลังไว้หนึ่งข้างหันกายเข้าหาแสงไฟก่อนจะหันหน้ากลับมามองที่หลิวเหมยเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือเจ้าฟ้าเจ้าสวรรค์เวลาที่คนเราทำการบูชาสวรรค์ก็มักจะยื่นมือออกไปข้างหน้าในท่วงท่าของการส่งมอบสิ่งของเสมอนี่คือท่วงท่าที่เราจะแสดงออกถึงการเคารพสวรรค์อย่างสูงสุดพยาคาแล้วเทพเจ้าบนสวรรค์ก็จะรับรู้ได้ถึงความจริงใจของมนุษย์แผ่นดินจะสงบสุขประชาราษฎร์ใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย และในขณะที่เราทำการคณบุญบรรบุรสุสุนเวลากลับบ้านคนเราก็จะประกบสองมือเข้าด้วยกันและคุกเข่าลงบนพื้นนี่คือท่วงท่าที่เราใช้ทำความเคารพบรรดาบรรพบุรุษและบรรพบุรุษก็จะคอยดูแลพวกเราอยู่ในความมืด แต่การให้กำเนิดบุตรนั้นคือการสร้างสรรค์จากความว่างเปล่าเมื่อท่านอยู่ในท่วงท่าที่ไม่เหมาะสมจิตใจไม่บริสุทธิ์สวรรค์จึงสัมผัสถึงความต้องการของท่านไม่ได้แล้วพระสนมจะตั้งครรภ์ได้อย่างไร ทุกคำพูดไม่ต่างจากไข่มุกราตรีที่ส่องแสงสว่างไสวอยู่กลางใจหลิวเหมยหญิงสาวจ้องมองเจ้าอู่เจียงด้วยความตกตะลึงและก็พบว่าขันทีหนุ่มกำลังหันมายิ้มมุมปากให้นางสะท้อนกับแสงสว่างไม่ต่างจากเทพเจ้าผู้ควบคุมความรักของโลกมนุษย์ ขันทีน้อยพอจะรู้หรือไม่ว่าฝ่าบาทชื่นชอบท่วงท่าใดคำถามนี้ไม่ควรถามว่าฝ่าบาทชื่นชอบท่วงท่าใดแต่ท่านควรถามว่าข้าชื่นชอบท่วงท่าใดมากกว่าเจ้าอู่เจียงได้แต่คิดอยู่ภายในก่อนจะถอนหายใจตอบกลับไปว่าการสอดส่องความลับสวรรค์เช่นนี้ถือเป็นการทำผิดกฎฟ้าดิน หากท่านหวาดกลัวข้าหลิวเหมยจะปกป้องขันทีเจ้าตลอดเวลาที่อยู่ในวังหลวงแห่งนี้เองหลิวเหมยกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงจริงใจและมุ่งมั่นก็ได้ขอรับแต่ท่านต้องรับปากก่อนว่าจะไม่นำเรื่องนี้ไปบอกต่อผู้ใด เจ้าอู่เจียงจ้องมองสตรีตรงหน้าด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแต่หล่อเหลาหลิวเหมยรู้สึกมีความสุขและร้อนใจเป็นอย่างยิ่งความลับสำคัญเช่นนี้นางจะเอาไปบอกต่อผู้อื่นได้อย่างไร ขันทีหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นสูงพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฝ่าบาทเปรียบดังผู้กุมชะตาฟ้าดินเอาไว้ในพระหัตถ์ เมื่อพระสนมอยู่ในห้องเดียวกับฝ่าบาท ท่านต้องเอาขาโอบรัดเอวพระองค์ให้แน่นมากที่สุด แบบนี้เรียกว่ากระบวนท่าจับหลังมังกร จากนั้นใช้มือของท่านคล้องคอพระองค์นี้เรียกว่ากระบวนท่ากุมเสียระมังกร เมื่อฝ่าบาททะยานเข้าสู่ภายในกายท่านพระสนมก็ต้องเปล่งเสียงร้องออกมาตอบสนองอย่างจริงใจ นี่เรียกว่ากระบวนท่าเสียงครางมังกรสถาน จับหลังมังกรกุมเสียระมังกรและเสียงครางมังกรสถานหลิวเหมยเอ๋อพึมพำกับตนเองดวงตาเป็นประกายระยิบระยับขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด นางมีความสุขเป็นอย่างยิ่งเร่งรีบชื่นชมเจ้าอู่เจียงด้วยความตื่นเต้น ขอบคุณขันทีเจ้ามากแม้ไม่ต้องรีบขอบคุณกระหม่อมหรอกพะยะค่ะกระหม่อมมีสูตรลับที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษอีกหลายอย่างทีเดียวเจ้าอู่เจียงประสานมือทำความเคารพหลิวเหมยเอ๋อด้วยความอ่อนน้อม จากนั้นจึงขยับเข้าไปกระซิบอะไรบางอย่างข้างหูนางเพราะกลัวว่าจะมีผู้อื่นได้ยิน ใบหูสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อนใบหน้างดงามของหลิวเหมยเอ๋อกลายเป็นสีแดงระเรื่อขึ้นมาในพริบตาหลังจากได้รับฟังเสียงกระซิบของขันทีหนุ่ม นางก็หันไปมองหน้าเขาด้วยความสงสัยและถามด้วยความไม่แน่ใจ มันจะเป็นไปได้จริงหรือเมื่อถูกถามเช่นนี้เจ้าอู่เจียงก็วางมือไว้บนหัวไหล่กลมมนและกล่าวด้วยความกระตือรือร้นพระสนมต้องจำเอาไว้ให้ดีร่างกายของคนเรามีช่วงที่เติบโตอยู่เสมอท่านย่อมสามารถทำได้อย่างแน่นอนในวังหลวงอันลึกล้ำและเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเช่นนี้ยิ่งท่านมีความได้เปรียบมากเพียงใดท่านก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะมากเท่านั้น สีหน้าจริงจังของเจ้าอู่เจียงทำให้สัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่ห่างหายไปนานถ้อยคำแห่งความห่วงใยของขันทีน้อยก็ทำให้รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้างดงามข้าจะจดจำสิ่งที่ขันทีเจ้าพูดเอาไว้ให้ขึ้นใจ พระสนมเยินย่อกระหม่อมเกินไปแล้วบนถนนที่ทอดนามไปยังตำหนักของฮ่องเต้นางกำนันคนหนึ่งส่งเสียงร้องเรียกด้วยความร้อนใจเบื้องหน้าคือพระสนมเซียวซึ่งกำลังเร่งรีบ เซียวว่านจวินดึงชายกระโปรงสีแดงขึ้นเพื่อให้ก้าวเดินได้รวดเร็วมากขึ้นใบหน้าของนางบึ้งตึงทุกครั้งยามก้าวเดินจันทราประจำตัวทั้งสองก็จะกระเพื่อมขึ้นลงเป็นจังหวะแม้แต่ชุดที่กำลังสวมใส่อยู่ในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถซ่อนเร้นความมโหฬารของมันเอาไว้ได้ เช้าวันนี้หญิงสาวทราบข่าวว่าเมื่อคืนหลิวเหมยเอ๋อได้ถวายการรับใช้ฮ่องเต้และเหตุผลที่ฮองเฮาตู่กูหมิงเยเว่กับพระสนมหลิวเหมยเอ๋อได้รับใช้ฝ่าบาทนั้นผู้ที่มีส่วนสำคัญก็คือขันทีคนสนิทนามว่าเจ้าอู่เจียง คนผู้นี้อาศัยทักษะการแพทย์เลิศล้ำคอยรับใช้อยู่ข้างกายฮ่องเต้ในขณะนี้ฝ่าบาทดูเหมือนจะเชื่อฟังคำแนะของขันทีน้อยผู้นี้เป็นอย่างยิ่งและสำหรับหลิวเหมยเอ๋อนางก็ได้เดินทางไปยังตำหนักของฮ่องเต้อีกครั้งเมื่อเช้านี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านางคงต้องไปขอรับคำแนะนำจากเจ้าอู่เจียงอย่างแน่นอน ตลอดเวลาที่ผ่านมาเซียวว่านจวินใจเย็นมามากพอแล้ว เสี่ยวว่านอจวินไม่สนใจเสียงร้องตะโกนของข้ารับใช้ที่ตามมาทางด้านหลังนางไม่สนใจสิ่งอื่นใดอีกแล้วหลังจากผ่านไปหนึ่งถ้วยชาในที่สุดนางก็มาถึงตำหนักขององค์ฮ่องเต้ ทันทีที่หญิงสาวเดินก้าวพ้นประตูเข้าไปสายตาของเซียวว่านจวินก็สบกับหลิวเหมยผู้สวมใส่ชุดกระโปรงสีชมพูมีเสน่ห์เดินสวนออกมาพอดีคารวะท่านที่เจ้าค่ะ หลิวเหมยยกมือทำความเคารพสตรีตรงหน้าแต่เซียวว่านจวินเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยแววตาเย็นชามุมปากกระตุกเป็นรอยยิ้มด้วยความพอใจไม่ต่างจากนกน้อยที่ยืนอยู่บนกิ่งไม้ด้วยท่วงท่าสง่างาม ดูเหมือนว่าหลิวเหมยเอ๋อจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปได้ไม่น้อยเลยสินะเซียวว่านอจวินพยักหน้าช้าๆเดินผ่านหลิวเหมยเอ๋อไปความเย็นชาในดวงตาเย็นเยียบจนแทบจะกลายเป็นน้ำแข็ง นางสนมในวังหลวงทุกคนต่างก็เป็นคู่แข่งกันในอดีตเซียวว่านจวินมีคู่แข่งคนสำคัญเพียงตูกูหมิงเยเว่ในตอนนี้ต้องเพิ่มหลิวเหมยเอ๋อเข้าไปอีกหรือไม่ นางจะต้องเอาชนะใจเจ้าอู่เจียงผู้นี้ให้ได้ เซียวว่านอจวินคิดด้วยความมุ่งมั่นเมื่อเดินไปถึงห้องบรรทมก็พบว่าประตูห้องปิดอยู่และมีขันทีสองคนคอยยืนเฝ้าหน้าประตูเซียวว่านอจวินกำลังจะเอื้อมมือผลักประตูเดินเข้าไปแต่ขันทีทั้งสองคนกลับยื่นมือออกมาขวางไว้เสียก่อนเพราะอะไรกันนะ ขันทีเจ้ากำลังพักผ่อนอยู่พะยะค่ะพระสนมได้โปรดรอหาเสียวว่านจวินคำในลำคอด้วยความโมโหพวกเจ้าขันทีน้อยช่างกล้าหาญจริงๆแว่วเสียงหัวเราะดังขึ้น หลิวเหมยเอ๋อกำลังยกมือขึ้นปิดปากพลางหัวเราะคิกคักหญิงสาวยังคงเดินออกไปได้ไม่ไกลจึงทันเห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดีไม่ทราบเลยว่านางกำลังหัวเราะออกมาเพราะตลกขบขันหรือต้องการเย้ยหยันกันแน่ เสียงหัวเราะของนางดังกังวานในหูของพระสนมเซียวหน้าอกของนางเคลื่อนขึ้นยุบลงด้วยความเดือดดาลแต่เมื่อควบคุมอารมณ์ได้เซียวว่านจวินก็รู้ตัวว่าตนเองไม่สมควรแสดงอาการออกมากเกินไป ขณะนี้ขันทีเจ้ากำลังกลายเป็นคนโปรดของตูกู้หมิงเยเว่กับหลิวเหมยเอ๋อฉะนั้นหากนางเข้ามาทำตัวโวยวายในสถานที่แห่งนี้เกรงว่าอาจสร้างความประทับใจอันเลวร้ายให้แก่ขันทีเจ้าก็เป็นได้ ด้วยเหตุนี้เซียวว่านอจวินจึงพยายามระงับสติอารมณ์แต่ที่สำคัญก็คือหลิวเหมยเอ๋อผู้สง่างามคงมาที่นี่พร้อมด้วยของขวัญเพื่อมอบแก่ขันทีผู้นี้มากมายส่วนตัวนางกลับมัวรีบร้อนมาที่นี่จึงไม่ทันได้นำอะไรติดไม้ติดมือมาด้วย ในเรื่องของการแสดงความจริงใจนางตกเป็นรองหลิวเหมยเอ๋อเสียแล้ว ยิ่งคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่เซียวว่านจวินก็ยิ่งรู้สึกโล่งใจที่ตนไม่ผลีผลามผลักประตูเข้าไปในห้องเช่นนั้นก็ให้ขันทีเจ้าพักผ่อนก่อนเถอะแล้วข้าจะกลับมาใหม่ในภายหลัง นางจะกลับมาพร้อมกับสิ่งที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้เซียวว่านจวินก้มหน้าลงและหมุนตัวเดินกลับออกไปเจ้าอู่เจียงที่อยู่ภายในห้องกำลังนั่งพิงเก้าอี้ชายหนุ่มล้วนได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นนอกห้องทั้งสิ้นแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก เพราะรู้ดีว่าบรรดาสนมของฮ่องเต้คงทยอยมาหาตนอย่างแน่นอน อีกอย่างการสลับตัวกับเซวินหยวนจิ้งควรเกิดขึ้นให้น้อยที่สุดโชคดีที่ตำแหน่งขันทีของเขามีความสูงส่งอยู่ไม่น้อยทั้งตำหนักตกอยู่ในความเงียบทว่าสองเคอต่อมาก็มีเสียงโวยวายดังขึ้นอีกครั้ง ท่านพี่ชิงเอ๋อได้โปรดรอก่อนขันทีเจ้ากำลังพักผ่อนอยู่ขอรับขันทีเจ้าเป็นผู้ใด หลีกทางไปเดี๋ยวนี้ข้ามีเรื่องเร่งด่วนจะพูดคุยกับเขาหืมนั่นมันเสียงของชิงเอ๋อหญิงรับใช้คนสนิทของตู่กูหมิงเยเว่ไม่ใช่หรือ นางต้องการอะไรจบตอน